องทุกคู่ทุกคนพี่น้องมาใส่เบ็ดเดี๋ยวเฮาก็พา พี่น้องไปกล อันใส่เดือนก่อนเนาะ บักจกกับบักจกเหียนนักพี่น้องเอ้ยมันหักบางหันกลมันหัก เดี๋ยวกลเหงือใส่สีกระเดือนนี่พี่น้องนี่เห็นว่านี่ นี่ใส่เดือนเฮามื้อนี้ใส่บ่หลายพี่น้อง ใส่อันจักอัน10โตก็พอแล้ว จัก10หลังพี่น้อง ใส่เดือนหน้าเฮานี่มันดินดีพี่น้อง ใส่เดือนหลายอยู่ ฮะ หาแนวใส่ก่อนพี่น้องเห็นบ่นี่ ย่านบ่นี่ <laughs> ย่านบ่นี่ ด้วงก็มีได้พี่น้องด้วงก็ใส่ได้ หาใส่เดือน ดินดีพี่น้องดินเฮาดี เป็นอันแปลงหน้าอันออร์แกนิกพี่น้อง ถ้าเอาขยะมูลฝอยเอาปุ๋ยเอาอันใบไม้มาทับถมกันไว้พี่น้อง นี่เขาก็ได้งาม เอาพี่น้อง ส่งได้หลายตัวแล้วเอามื้อนี้พี่น้องสิใส่10หลังพ่อเนาะ มื้อนี้บรรยากาศได้ดีพี่น้องพาพี่น้องมาอยู่ไฮอยู่ทงนี่เก่านั่นล่ะ มาใส่เบ็ดมื้อนี้ลองเบิ่งว่าสิหมานบ่คนหมานมันก็ต้องหมานล่ะพี่น้องเนาะไปพากันไปใส่เบิ่งนี่ใส่บ่หลายนี่ล่ะใส่ ไปพี่น้องย่างไปย่างไป พาไปใส่เบ็ดพี่น้องเขากำลังงามพี่น้องเอ้ย เขาจิบใส่เทิงๆผุ่น ถึงห้องนาเฮาผุ่นพี่น้อง ทรงคือบ่ดอก <laughs> อากาศดีดีมื้อนี้บ่แดดพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้ามาพี่น้องก็ฮ้อนหมองใส่แล้ว มาพี่น้องมาใส่บัดนี้ ฮ้อนหมองใส่แล้ว หายซะละ ใส่เหงื่อใส่เดือนเข้าไปเลยพี่น้อง ใส่เบ็ดพี่น้องใส่เบ็ดมื้อนี้มาลุ้นกันมาสิหมานบ่ บรรยากาศนี่แหละพี่น้องเสียงกบเสียงเขียดห้อง นี่พี่น้องเขาใส่แบบนี้ ไปเขาไปเสียบเบิ้งว่าสิหมานบ่ ได้แล้วหนึ่งหลังพี่น้อง เสียบเบิ้ง ใส่อีก ใส่เดือน ค่อนข้างเต้เนี่ยจังหน่อย เพราะว่าบ่ได้มีคนอันถือกล้องให้พี่น้อง เราก็ต้องตั้งกล้องตั้งหยัง ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ ฝากนำในเด้อกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามในเด้อชาวครีเอเตอร์มื้อนี้มาพี่น้องมาใส่เบ็ดนี่เห็นบ่ใส่เดือนเฮาไปเสียบ ช่วงนี้พี่น้องก็บ่ค่อยได้มาไฮ่มานา กระปากระบืนคือสิหลายอยู่ติ คนสิมาลักก็สิมาลักอยู่ติ เบิ่งทรงฮอยคน นี่เฮาบ่ได้ติดกล้องวงจรปิดไว้เนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดได้ แบ่งๆกันกินติ แนวใดอะพี่น้อง อีสานบ้านเฮาก็ได้ แต่ว่าผู้เขาปล่อยปลาปล่อยหยังไว้ เขาก็อยากไว้อยู่ไว้กินละเนาะพี่น้อง พออยู่พอกินเฮา วิถีชนบทอีสานบ้านเฮาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่ไปใส่ไปเสียบ ลื่นลื่นลื่น เอาเสียบเบิ่งพี่น้อง เสียบ นี่เสียบไว้ กะตีน้ำตับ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  ไปหลังที่ห้าพี่น้อง เสียบเบิ่ง ใส่เดือนอยู่ไสล่ะ มันหมดแล้วบ่ อากาศดีอยู่พี่น้อง ไคตอนบ่ฮ้อน ปลาเอียงแหละ สวบปุบปับปุบปับไปทางพุ้นพี่น้อง นาก็นาเจ้าของล่ะพี่น้อง ใส่พอได้อัดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง วิถีอีสานบ้านเฮา คุณนะ ติดแล้วบ่พี่น้อง อีติดไว้แท้ ไปเสียบไปพี่น้องเฮา พี่น้อง หลังจากที่เฮาใส่เบ็ดแล้ว พี่น้อง สิพาพี่น้องไปยามเบ็ด กู้เบ็ดปะนี่พี่น้อง สิหมานบ่น้อ ยามรอบเดียวเด้อพี่น้อง เวลามันกระชั้นชิด เวลามันบ่หลายพี่น้อง เฮาฟ้าวไปยามพี่น้อง เบ็ดมันสิหลุดบ่ ไปเบิ่งสิหมานบ่บัดนี้ เบิ่ง เบิ่ง ปลาอีหยังดอก ปลาตะเพียนดอก ปลาขาวนี่ล่ะ ปลาที่ปล่อยไว้นั่นล่ะ หมานอยู่ตัวนี้พี่น้อง โอ้ย ได้ตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง ไปยามอีกเฮา วางไว้นี่ก่อนเนาะ พี่น้อง หลังพุ่นกระถืกพี่น้อง โอ้ย ถืกอยู่ตัวเนี่ย พี่น้องเบิ่งพี่น้อง ถืกอยู่ตัวนี้ โอ้ย ได้สองตัวพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย พี่น้อง ตัวหนึ่งบอนต่ำๆอยู่พุ่น พี่น้อง เบิ่งเบิ่ง ปลาขาวอีกแล้ว สองตัวเลยพี่น้อง โอ้ย พอได้ปิ้งอยู่พี่น้อง โอ้ ปิ้งจืดสมกฮงพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้ละผลงานพี่น้อง ของก็บ่ได้เอามาดอกพี่น้อง ฟ้าวนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็ได้สองตัวนี่ละ สวัสดีเบิ่งอันนี้ พี่น้อง เฮามายามเบ็ด ใส่เบ็ดพี่น้องมื้อนี้เบิ่ง อุ้ย หมานอยู่ตัวนี้ พุ้นน่ะ พุ้นหลังหนึ่งพี่น้อง อุ้ย ติดคือกันตัวนี้ เออพี่น้อง โอ้ยคนหมานพี่น้องเบิ่งเบิ่ง คุณน่ะ ได้หกเจ็ดโตพี่น้องโอ้ยปลาขาว ใส่แน่นะเจ้าของเนาะมันสิบ่ได้จังได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่เบิ่งแน่